ครับสวัสดีครับผม พอกันอีกเก้าครับผมกับซองอาไข่คินครับผม วันนี้สีมาหมายใหม่ครับ ที่มาตกป่าอาทิตย์ที่แล้วครับหมายนี้ครับยังไม่เคยมาซุ่มยิงครับผม แล้วครับผมจะไป ซุ่มอยู่ตรงป่าไม้ตรงนั้นบ่แล้วครับจะมีที่ซุ่มอยู่บ่ครับ เราชมผลงานครับผม ครับสวัสดีครับ โดนบ่ล่ะ อยู่ลึกครับผมเมื่อกี้นี่ โอ้ยบ่โดนครับโอ้โดน โดนครับโดนครับ โอ้นึกว่าจะบ่โดน โดนครับโดนครับปลาในใหญ่ครับ <laughs> นึกว่าจะบ่โดนเพิ่นครับ พอถ้าเข้ามาครับยังบ่ตั้งกล้องเลยครับกล้องปืนยังบ่ตั้งเลยครับ ลอยออกมาจากป่าครับเมื่อกี้นี้ ยิ่งอยู่ลึกครับเมื่อกี้นี้นึกว่าจะบ่โดน ขึ้นเท่าใดล่ะ โอ้ ติดป่า มาแล้วครับ ปลาในครับ มาแล้วครับ ไซโลหรือมั้งครับ อยู่ลึกนึกว่าจะบ่โดดครับผม ปลาอยู่ลึกครับ กี้นี่ ใส่กับโลนี่แหละครับ ตัวปลาก็ประมาณนี้ครับผม โอเคครับ เอาปืนบอกสั่นมาครับวันนี้ ประมาณนี้ครับ ความยาวกับประมาณ เมตรสิบเซนนี่แหละครับ หนึ่งคืบ สองสาม สี่ห้า ประมาณเมตรกว่าๆเมตรนิดๆครับเมตร เกือบสิบเซนนี่แหละครับ ก็ถึงว่าโอเคอยู่ครับ บอกสั้นครับ ยิงไกลอยู่ครับเมื่อกี้นี้ประมาณหกหรือเจ็ดเมตรได้ครับ โอเคครับ แต้มแรกครับบ่อไม้ครับ ปลาในหนึ่งละ น่าจะมีปลา น่าจะมีปลาซ่อนใหญ่ครับเมื่อกี้นี้ขึ้นตรงปลานะครับฝั่งนะครับ ไหลสวบปลาเล็กอยู่ครับ กบกบอยู่ครับ น่าจะตัวใหญ่ครับผมปลาช่อนน่าจะเป็นปลาช่อนครับ โอเคครับ เมียนเท่ครับปลาช่อนครับผม ขึ้นอยู่ฝั่งแล้วครับ ลงไปแล้วครับ ปลาช่อนครับ น่าจะประมาณไซโลนี่แหละครับ ขึ้นอยู่ครับเมื่อกี้นี้ ฝั่งนู่นแหละครับ ลงไปแล้วครับเมื่อกี้ ปลาช่อนครับผม ปลาช่อนครับปลาช่อน โอ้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  ไปแนวนี้เนาะ โดนไหมครับ โดนไหม โอ้โดนครับโดนครับผมโอเคครับโดนแล้วครับโอ้โอ้ โอ้ดึงไปไกลครับ โดนครับโดนครับโดนครับ โอเคครับปลดปลาก่อนครับผม โดนครับ ปลาช่อนครับ ตัวปลาครับผม ตัวปลาครับประมาณนี้ครับ มืด โอเคครับ ตัวปลาก็ประมาณนี้แล้วครับ ติดครับ ไซโลนี่แหละครับผมโบโลกับจักหน่อยแล้วครับ ติดอยู่ครับ ปลาช่อน ไซโลจักหน่อยอยู่หรอกครับผม โบโลกับจักหน่อยแล้วครับ ดึงเลยครับ ตัวยังยาวเลยสงสัยตัวผู้มั้ง ตัวผู้บอกว่าตัวเมีย โอ้ นี่พอสมควรครับผม เข้าหัวครับเกือบหลุดแล้วครับนิดเดียว โอ้ใหญ่อยู่ครับ ใหญ่พอสมควรครับผม ตัวสวยเลย น่าจะมีตัวใหญ่กว่านี้ครับผม ตัวปลาครับ ประมาณนี้ครับ น่าจะบถึงโลแล้วมั้งครับ ประมาณนี้ครับตัวปลาครับ แต้มสองครับผม โดนครับ น่าจะเป็นปลานิลครับผม น่าจะเป็นปลานิลครับผม โดนตัวแล้วครับ ไม่ได้เปิดกล้องปืนครับเมื่อกี้นี้ ยิงรีบครับผม เปิดกล้องปืนบ่ทันครับ โอ้นึกว่าไซส์ใหญ่ครับน้ำขุ่นครับ ลูกปลานิลครับผม ลูกปลาครับ ใช่ครับประมาณนี้ครับ ตัวเล็กครับผม นึกว่าจะตัวใหญ่ครับผม เห็นตัวหัวปุลุปุโลอยู่ครับ โอ้ติดยังล่ะ อยู่ว่าแล้วติดป่าอีก อยู่ว่าดิ ลูกดอกเนาะโอ้ โดนสองครับผม บ่ธรรมดา ผูกอีกแล้วครับ โดนสองครับ ใช้ซ้ำกันเลยครับ อ่าประมาณนี้ครับ ยิงปืนนัดเดียวได้ปลาสองตัวครับ บอกสั้นบ่ธรรมดาครับ เอาพันได้แล้วสาย โอเคครับ ประมาณนี้ครับ ครับผม หลังจากมาหลายชั่วโมงแล้วครับนี่ก็สิบเอ็ดโมงกว่าครับ ได้ปลาสี่แต้มครับผม ผลงานครับผม ปลาช่อนหนึ่งปลาในหนึ่งปลานิลน้อยสองครับผม ปลานิลสองตัวที่มากับมาพร้อมกันสามกับสี่ครับเสียดายไทยประทันครับผมเปิดกล้องไทยประทันครับ ยิงปืนนัดเดียวได้ปลาสองตัวครับ ปิดท้ายครับ สามกับสี่ โอเคครับผมก็จะขอหยุดคลิปเพียงเท่านี้แหละครับขอบคุณสำหรับการติดตามด้วยครับเด้อขอบคุณครับ